ค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่ชาบูนะคะ ซึ่งบุฟเฟชาบูนี้นะคะ แพ็คเล็กก็คือ 389 บาทนะคะ ก็ทานได้หลากหลายอยู่นะคะ มีทั้งเนื้อหมูสไลด์แล้วก็เนื้อวัว มีซีฟู้ดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปพักทานกัน อันนี้คือน้ำจิ้มมีอยู่ 3 แบบนะคะมีพริกกระเทียมปกติ เราไปดูกันว่ามีอะไรกันทานกันบ้างนะคะ นี่ก็คือเป็นเนื้อของเขานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันอีกว่ามีอะไรอีกไม่พลาดนะคะ คือน้องจุ้งนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบทานซีฟู้ดที่นี่มีนะคะในราคานี้ แล้วถ้าหากว่าใครนะคะที่เกิดวันเกิดและเดือนเกิดตรงวันและตรงเดือนนะคะ ไปกินฟรีได้เลยนะคะร้านนี้ แล้วพาเพื่อนไปอีกหนึ่งคนก็คือจ่าย1คนฟรี1คนนะคะ อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นของร้านเขามีตลอดทั้งปีนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรดาของซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ผักหลากหลายคล้ายๆร้านอื่นนะคะ แต่ก็มีนู่นนี่นั่นเติมเข้ามา เมื่อกี้เป็นหอยแมงกะพรุนเนาะ ใครชอบกินผักกินนะคะ ใครชอบกินโปรตีนกินนะคะ นี่ใส่ผักไปก่อน แล้วแต่สไตล์นะคะในการกินชาบู บางคนเขาก็จะบอกว่าลงเนื้อก่อนนะคะ ลงเนื้อให้น้ำซุปมันหวานๆก่อน แล้วค่อยลงผักนะคะ บางคนก็บอกว่าลงผักให้มันหวานๆก่อน แล้วค่อยลงเนื้อ อันนี้กินตามสไตล์กับรสนิยม กับคนที่เราพาไปกินนะคะ เพราะว่า ใครทำแบบไหนก็ อร่อยหมดนะคะ <laughs> ไม่ทะเลาะกันนะคะ ไม่ทะเลาะกัน <laughs> ล้อเล่นนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครชอบชาบูสไตล์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกันถามกันมาได้นะ คุยกันทักทายกันมาได้นะคะเพื่อนๆ นี่ ไปดูกันต่อนะคะ นี่คือเนื้อนะคะ ไม่รู้เนื้ออะไรบ้างก็สั่งมาหมดนะคะ เนื้อหนอก เนื้อสไลด์ หมูสามชั้น อะไรอีกอะ ใบพาย เสือร้องไห้ หมูก็มีนะคะ เบคอน หมูสามชั้นนะคะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ หมักนะคะ มีเนื้อด้วยนี่ มี สาหร่ายนะ นี่กำลังเดือด ใกล้ทานได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยมาทานร้านนี้หรือเปล่า ลืมบอกชื่อไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชื่อร้านว่านารินะคะ อยู่ตรงพญาสัจจา ถนนเส้นพญาสัจจา ชลบุรีเลย ถ้าหากว่าใครวิ่งเส้นพญาสัจจามาก็ ลอง search My Map หรือ Google Map อะไรก็ว่าไปนะคะ พูดผิดขออภัย หาชื่อว่า ร้านนารินะคะ ซึ่งชั้นล่างนะคะจะเป็นอาราคาร์ทกับบุฟเฟ่ซูชิ ซาชิมินะคะ ส่วนชั้นบนนะคะก็จะเป็นชาบูประมาณนี้นะคะ ก็ลองมาทานกันดูได้ หนิงเคยพาไป EP ก่อนๆที่ พาไปกินซาชิมิบุฟเฟ่นะคะ ชั้นล่างของนาริ รอบนี้ก็เลยพามากิน ชาบูชั้นบนดู คือดูหลายรอบละว่าน่าสนใจนะ ลองสักทีไหมอะไรเงี้ย ก็มาลองให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเป็นแบบไหนมีเนื้ออะไรบ้างนะคะ มีอะไรน่าสนใจ ก็จะฟีลประมาณนี้ ระหว่างที่พูดนี้ก็กลืนน้ำลายนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่ไม่เอาเสียงปุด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 ของหม้อมานะคะ เพราะว่าก็เกรงใจเพื่อนๆเนาะ หรือ เดี๋ยวให้ดูสักหน่อย อันนี้คือน้ำจิ้มเขานะคะ ปรุงแล้วใส่กระเทียมใส่พริกใส่น้ำมะนาว คือเขาให้น้ำมะนาวมาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่คือเนื้อที่สุกแล้วนะคะ ความสุกก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะช็อตโตะขนาดไหน หรือจะ ฟีลประมาณไหน ลง3วิขึ้นเลย เนื้อหวานๆก็ได้ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้เป็นซุปแบบ ซอสอะไรอ่ะ อันนี้ก็ อร่อยอร่อย ก็จะมีแบบคล้ายๆน้ำจิ้มซุกี้อันนึง พอนสึอันนึงมั้งถ้าเรียกไม่ถูกนะ แล้วก็คล้ายๆอีกอันนึงเป็นอะไรอะแบบ ถั่วอะไรเงี้ย ถั่วนี่คือพอนสึหรืออะไร อ่ะถ้าพูดไม่ถูก ใครรู้บอกหนิงทีนะคะ เพราะว่า เรียกไม่ถูกค่ะ ตอนนี้กินอย่างเดียวกินแล้วมึน โอเค นี่ก็คือบรรยากาศของ การมาทานชาบูชั้นบนนะคะ ซึ่งขออนุญาตไม่ถ่ายบริเวณรอบๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดคนอื่น เดี๋ยวก็จะ โดนนะ กฎหมายเดี๋ยวนี้เขาแบบไม่ให้ติดคนอื่นเข้ามาในเฟรมของเราอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ่ายแค่บริเวณโต๊ะของเราเนาะ แม้ก็ สงสัยจะมีเพื่อนๆหลายคนที่ตามมาหลาย EP บอกว่าแหมขนาดหน้าเจ้าของช่องยังไม่โผล่เลยนะคะ มีแต่อาหารนะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวถ่ายมา เดี๋ยวจะมาทักทายเพื่อนๆ บ้างนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบ ถ่ายอาหารไปก่อนเนาะ มายั่วๆเพื่อนๆ ยามวิกาล ถ้าใครที่มาดูตอนดึกก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่า อยากจะให้เพื่อนๆได้รู้จักร้านแปลกๆใหม่ๆนะคะ ในชลบุรี เผื่อใครแบบมาชลบุรีทีไรก็ไปแถวบางแสนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีที่กินอื่นแล้วหรออะไรเงี้ย ก็ได้นำเสนอร้านอาหารที่แบบหลากหลายมาให้เพื่อนๆในช่องนี้นะคะ ว่าใคร มาเที่ยวบางแสนก็ไม่ใช่ว่ามาแค่หาดบางแสนอะไรอย่างงี้เนาะ หาดวอนอะไรเงี้ย มาดูว่าโซนบางแสน มีอะไรทาน โซนหาดวอนมีอะไรนะ เขาสามมุกมีอะไร อ่างศิลามีอะไร พญาสัจจามีอะไรอะไรเงี้ย อำเภอเมืองมีอะไร คือของกินเยอะมากๆ ถ้าใครมาอยู่ชลบุรีนะ แล้วซอยสดใสข้างมอมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็จะแวะเวียนเอามาให้เพื่อนๆดูตามจุดต่างๆเนาะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ร้านอาหารต่างๆให้เพื่อนๆได้แวะกันมา ถ้าหากว่าใครอยู่แถวชลบุรีแบบเบื่อโซนที่ตัวเองอยู่อะไรเงี้ย ก็ออกนอกโซนบ้างนู่นนี่นั่น ส่วนนี้ก็เป็น ของหวานของทางร้านเขานะคะ ก็จะมีไอศกรีม มารอบนี้ไม่ได้กินไอศกรีม รสนมฮอกไกโด ซึ่งมันอร่อยมากๆนะคะ แต่ก็กินอันนี้ไปก่อนเนาะ มีปีโป้ด้วย เขาก็ยกมาให้เลือกนะคะ ก็จัดไปซะเยอะเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมาทานนะ ต้อง ได้กินนมฮอกไกโดกับ ช็อกโกแลต คือช็อกโกแลตเข้มข้นมาก และนมฮอกไกโดอร่อยมากนะคะ แล้วไอติมทุกอันก็อร่อยทุกอันนะคะ กินของหวานเนาะ อร่อยหมด นี่ก็จัดไปตั้งหลายแท่งไง จะอ้วนก็ตอนนี้แหละ เพื่อนๆหลายคนบอกว่านานแล้วหนิง ไปไกลแล้วหนิงเอ้ย <laughs> โอเคนะคะนี่ก็มีปีโป้แช่เย็นมาแบบ เย็นสดชื่นนะคะ ล้างปากสำหรับหลังจากกินข้าวแล้วเราก็ต้องกินหวานใช่ไหมคะเพื่อนเนาะเพื่อนๆ <laughs> โอเค หลังสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ฝาก ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย